กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอ้ยโอ้ยนั่งสุภาพก่อนเดี๋ยวเพนสิว่าให้ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุภาพหน่อยนะคะต้นคลิปแต่ถ้าท้ายท้ายคลิปหรือกลางกลางคลิปก็ไม่แน่นะคะทุกคน
อือฮึ
เอออาจจะมีแบบพงแพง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 จวดไปเลยพี่น้องค่ะเออก็ไม่แน่บ่าวเพชรว่าใจเย็นเย็นคางคกใจเย็นเย็น
อ๋อ พี่น้องขอมาว่าให้พูดสุภาพทั้งคลิปให้ดูหน่อย
เอาทั้งคลิปเหรอคะ
อืม ใช่ครับ
ได้เลยจ้า
หรือว่ายี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ขอบคุณค่ะ
สิให้เว้าลาวหรือสิให้เว้าไทยคะ
ผสมกัน
ผสมกันนำบ่จ๊ะโอเคก่อนอื่นก็ข่อยก็สิมีคำถามบ่าวเพชรพี่น้อง
ครับ ถามว่าจั่งใด
บ่บ่บ่ข่อยเบิ่งคอมเมนต์ก่อนถ้าเธอเขาก็ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอา
<chuckles> เออ
อ่ามาพูดแบบไม่ตรงประเด็นเนาะพี่น้องนะอ่าเพิ่นอันมีคำถามคำหนึ่งมา
เออเอา ถามว่าจั่งใดแม่
ถามว่าฮักอันฮักลูกฮักเมียดีเนาะบ่าวเพชรเจ้านั่น
อ๋อ ก็ต้องรักแหล้วลูกกับเมียสิบ่รักลูกกับเมียสิรักผู้ใดเนาะพี่น้อง
อืมอ่าฮักน้องเมียนั่นเนี่ยเนาะ
เอ้า คันสิเว้าว่ารักน้องเมียนำบ่ก็รักพี่น้อง เพราะว่าคันสิเว้าน้องเมียนี่ก็เป็นคนในครอบครัวข้อยเดะคันสิเว้าเนาะ
เออ
แนวข้อยก็อยู่ในฐานะเป็นอ้ายเขยเขา
แม่น
แต่ว่าคนเรามันก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วนี่ก็ความรักมันก็มีหลายแบบพี่น้องเอ้ย มันบ่จำเป็นต้องว่าจะเป็นชู้สาว
อืม อืม
จะเป็นคู่รัก จะเป็นหยัง อ่า ความรักมันก็มีทั้งรักแบบน้อง รักแบบครอบครัว รักแบบญาติมิตรสหาย
แม่นแล้ว
สรุปแล้วคือว่าเขาคือคนในครอบครัวข้อย ข้อยก็ต้องรักพี่น้อง เพราะว่าอย่างน้อยข้อยก็เป็นในฐานะอ้ายเขยเขา
อืม
จั่งใดบุข้อยก็ต้องเห็นหน้ากัน เพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
อือฮึ
ต่อนางอ้นคืนหากาหน้าแล้ว ถ้าคันได้คืนตอนไหนคืนยามใด หมู่ข้อยก็รักกันคือเก่ามันบ่ได้เกี่ยว เออ คือพี่น้องสิว่ากาหน้าไม่อยู่แล้วทำไมไม่ข้ามไปว่าซั่นว่า อ่า แล้วทำไมไม่ให้น้องมันข้ามมาเว้าขึ้นเนาะพี่น้อง
จะข้ามมาไม่ข้ามมาก็เดี๋ยวนะกูจะสุภาพดีได้ไหมเนี่ย
เออ เออ
<laughs> กูศูนย์ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวคอยตอบให้เองเด้อจ้า
<laughs> เออ แม่น
ส่วนน้าอันส่วนนางอ้นหรือกับน้องกานากันแล้วแต่เขา
แม่น
เออมันเรื่องของครอบครัวเขาส่วนเฮาคนนอกก็อย่าไปยุ่งเด้อจ้าเออซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวหยังกับบ่าวเพชรจักนิดหนึ่งเขาสิคืนดีกันหรือบ่คืนถ้าเขาคืนดีกันเฮาก็ยินดี
อืม แม่นเดี๋ยวตนน้องเมฆ
อืม ถ้าเขาคืนดีกันบ่ได้มันก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมเขา
อืม
เออขอใช้คำว่าเวรกรรมดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เอาง่ายง่ายแม่
เออ
เราเป็นแค่ผู้เคลียร์
เออ
เราบ่มีสิทธิ์หยังในครอบครัวการตัดสินใจของเพิ่น
ทุกวันนี้ถามข่อยเด้อเรื่องนางอ้นกับเท่ากะหน้านะผมบ่อยากเว้าเรื่องนอกดอกพี่น้องแต่ว่าคนเฮาอะถ้าเว้าเนี่ยมันต้องมาเบียนเบนถึงบ่าวเพชรเรานะ
แม่น
ไม่ต้องมาเบียนเบน
เกี่ยวกับข้อยคือเก่า
บ่าวเพชรเรามีลูกมีเมียแล้วบ่ได้จดทะเบียนสมรสดอก อืม แต่เราก็บ่มีไผเราก็มีแค่ข่อยกับน้องมานา
อืม
เออ ทุกวันนี้เราก็อยู่อยู่กันแค่สามพ่อแม่ลูกกับมีนางลิลลี่เข้ามาอยู่ในชีวิตก็มีความสุขอีกแบบนึง
อืม
กะข่อยกับพร้อมยอมรับสิรับเลี้ยงเอาหลานคนนี้เด้อ
แม่นก็อยู่นี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอก
อืมบ่ได้ให้ไปไสตอนแรกว่าจะให้ไปเฮ็ดงานขึ้นไปขึ้นมาบ่ต้องไปแหละอยู่นั่นสาวนี่แหละ
เอาตรง
ทำโตน่ารักดีๆก็พอ
เอาตรงๆคือว่าน้าสาวเบิ่งแล้วยังรับผิดชอบยังคันได้ได้ดอกนะให้ไปรับจ้าง
แม่น ให้อยู่นี่แหละ
อืม ย้านไปสร้างความยากมา
แล้วคนอื่นจะมาคิดว่าลิลลี่สิอยู่นี่สิมีอนาคตหรือบ่มีอนาคตกะ
อยู่นำน้านี่แหละ
ก็อยู่น้ำข่อยนี่แหละพี่น้อง
เออ
อืม
มันทางหน้าเราบ่รู้ดอก
น้องมานาก็อยู่น้ำข่อยน้องมานาแห้งน้อยกว่าเพิ่น
เออ
จักเพิ่นสิมีอนาคตหรือบ่น้องมานาเฮาก็เลี้ยงไปลูกเต้าหลานเนาะพี่น้อง
แม่น
เออ
แต่ว่าคำผู้เพิ่นประสบผลสำเร็จเพิ่นสอนมาที่ข้อยได้ยินมา เพิ่นว่าอนาคตอย่าไปคิดนำมันเถาะแม่
หักหักลูกก็แบบนึงหักหลานก็แบบนึง
เออ เอาปัจจุบันนี่
นางคิงข่อยก็หักเล่าแต่ว่าเล่าขัดอยาก
เอามื้อนี้
หักแบบผู้ใหญ่แล้วเขาสิไปหักโอคือโอคือนางเด็กน้อยเด็กน้อยคือนางมานาก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ส่วนนางอ้นน้องข่อยนั่นกรุณานะคะอย่ามาเบื่ออย่ามาว่าว่ายังก็อย่ามาเบียดเบียนเออส่วนเขาสิมีผู้บ่าวใหม่หรือมีผู้บ่าวเก่าก็อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเถอะ
อา
คนเราคนนอกนะคะอยู่เฉยๆดูแต่หูดูแต่ตาไม่ต้องออกความคิดเห็นถ้าความคิดเห็นมันผิดเพี้ยนไปแล้วเวลานั้นมันอายนะคะ
อืม
<laughs> เอออย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาจะมีใหม่หรือจะมีเก่าก็อย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าให้เขา
เอาไป ไปลงเอยกับแม่หมอนบ่บัดนี้
เอออย่าไปพูดให้แม่หมอนซึ่งแม่หมอนไม่รู้เรื่องไม่ต้องอยากไปถามเพิ่นดอกว่าอันสิได้ลูกเคยละติสิได้อันร้านเคยละบ่เออลูกเคยละบ่สิได้ร้านคนใหม่ละบ่
อืม เอาลูกนำเด้อมันเด้
อันนี้ก็แสดงว่าไม่รู้เรื่องอะไรน้องอ้นนะเขาทำหมันแล้วนะคะต่อให้เขามีผัวอีกเป็นสิบเขาก็ไม่มีลูกแล้วจ้าเออถ้าจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ให้มันดีๆหน่อยจ้านะคะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะครอบครัวของเขาเอาตัวเองนะให้รอดก่อนหาผัวนะให้ได้ก่อนหรือไม่ก็เอาผัวตัวเองนะให้รักตัวเองให้มากๆนะคะอืมให้มันได้ให้มันได้ครึ่งหนึ่งของคังคกก่อนนะคะคังคกนี่นั่นรักบักเปนะคะ <laughs> เออคังคกรักบักเปนะคะถึงมันจะขี้ค้านกูก็ฮักมันเด้อค่ะเออกูอยากด่ามันกูก็ด่ากูอยากแพงมันกูก็แพงเด้อเอา
<laughs> อ้าว ถึงข้อย
ว่าเสือว่าสิว่าสุภาพมันมีกูรุดมาได้เท่าใดบัด
แม่ คันสิว่าข้อยขี้คร้านนี่ก็ เอาข้อย ข้อย ข้อยคือว่าข้อยขี้คร้านทางนี้แต่ข้อยเฮ็ดทางอื่นให้เมียกับลูกเดะพี่น้อง
อืม
เออ
ก็แล้วแต่
ข้อยนอนแล้วข้อยท่ากินเดะพี่น้องเอ้ย
เออนี่
งานอย่างอื่นข้อยน่ะ
หักเนาะ ไปตบกูดมดากพี่น้อง
โอ้หยอกซื่อดอกพี่น้องเฮ็ดอยู่แต่บางที่ก็บ่ได้ถ่ายข่อยซื่อดอกพี่น้อง อืมข้อยก็เฮ็ดจ้อๆแก๊กข้อยแหล้วแต่ข่อยบ่ได้ถ่ายเจ้าของซื่อดอก
คนเฮาเนาะพี่น้องอย่าสิไปว่าให้กันดอก
เออ
เรื่องเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องคู่คู่ข้องกันนี่นะ มันบ่ดีกับปะไม่กับเลิกหาไม่
เอาง่ายๆซะว่า
คนเฮานะสั่นมันสิมีสะบ่ผัวเมียเลิกกัน
อืม
เออข่อยกับบ่าวเพชรนั่นก็บ่ได้ใส่ว่าสิดีดอก
อืม แม่น
ข่อยก็บ่ดีบ่าวเพชรแล้วก็บ่ดี แต่ว่าคนเฮานะ
มี มีดีมีเสีย
ถ้าอยู่นำกันแล้วมันมันเข้า เขาเอิ้นว่าความเข้าใจกันมันก็อยู่ด้วยกันอยู่นำกันโดน
อืม
สิ่งไหนที่มันสิเกินเลยก็หยุดซะฝ่ายหนึ่งนะ
แม่น
เออบ่าวเพชรต้องหยุดบ่แม่นข่อยได้ข่อย
แม่นต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
ข่อยบ่หยุดข่อยบ่หยุด
<laughs>
<laughs> บ่าวเพชรต้องเป็นคนหยุด
อืม
ไม่ใช่ค่อยนะค่อยมีหยุดนะ
เป็นคนลื่นว่าซั่นซะบ้านเราเอิ้นน่ะ
อ่าใช่ถ้าโมโหมาก็ต้องหุบปากว่าซั่นซะ
อืม
อืม
แต่ว่าผัวเมียน่ะถ้าเข้าใจซึ่งกันและกันนี่มันสิอยู่นำกันโดนเนาะแม่เนาะ
เออ ผัวเมียน่ะสิทุกข์หรือสิยากก็ให้อยู่นำกันสิรวยหรือสิจนก็ให้อยู่นำกัน
เออ
บ่แม่นเวลาบ่มีล่ะผิดกันตีกัน พี่น้องแตกแยกกันแบบนั้นก็บ่ดี อันนี้บ่ได้เว้าถึงไผ เว้าถึงทุกคนทั่วๆไปหั่นแหละ พี่น้องคะ หมายถึงว่าเวลาเราทุกข์เวลาสุขก็ต้องสุขด้วยกัน ทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกัน มีพริกก็กินพริก มีเกลือก็กินเกลือบ่พุ่นผัวกับเมียเด้ออันนี้สิเว้าให้ฟัง ชีวิตคู่มันจะได้ยืนยาว เอออันนี้บ่ได้สอนไผเด้อพี่น้องค่ะข่อยเว้าพูดเบาเผ็ดกับข่อย เวลาทุกข์ข่อยก็อยู่นำกัน เวลามีก็ให้อยู่นำกันนะพี่น้องคือว่าเราไม่เคยทอดทิ้งกัน
เอา แต่ความเห็นของบ่าวเพชรนี่มีอีกอันหนึ่งให้
อืม
คือว่าพี่น้องที่คิดว่าเป็นแง่คิดเนี่ยก็ดีคือกันเดะ ผัวเมียมันก็แม่นอยู่ว่าคันสิมีเกลือกินเกลือมีหยังกินเกลือ แต่ว่าคันสิอยู่นำกันแต่อยู่แต่เรือนบ่ทำมาหาเงินนี่ก็
เอา
ก็ยากเดะ คันมันบ่มีอีหลีมันก็ต้องพากันต้องหาเงินบ่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ว่าให้มันถูกกฎหมาย ถูกบ้านถูกเมืองแม่นบ่แม่
การเลี้ยงลูก
เออ
สมมุติว่าเลิกกันไปซะ คือข่อยกับไอ้เพชรนี่นะเลิกกันไปซะ ส่วนน้องมาหน้าก็ต้อง แล้วแต่ว่าสิอยู่นำพ่อหรืออยู่นำแม่ข่อยสิบ่แย่งกัน ถ้าข่อยเป็นแม่เด้อถ้าข่อยคิดว่าโอ๊ยกูบ่มีปัญญาเลี้ยงลูกกูแล้วนี่ กูเอาไปโตบ่รอดแล้วเฮือนซานก็บ่มีคือข่อยเนาะอันนี้เนาะเฮือนซานบ่มีเลยอยู่ฝั่งลาวอะไรอะไรก็อยู่ทางนี้หมด ถ้าแม่นข่อยเลิกน้องมาหน้าขอต้องให้แฟน ต้องให้ผัวข่อยเด้อพี่น้อง ต้องให้เพิ่น
อันนี้สมมุติ เออ
ต้องให้เพิ่น อันนี้ข่อยสิเว้าให้ฟัง ข่อยสิบ่ร่างข่อยสิบ่เอาลูกข่อยไปลำบากเด็ดขาดอยู่นำพ่อเขาเขามีบ้านให้อยู่ เออ เขาได้เรียนหนังสือ ถ้าไปอยู่นำข่อยข่อยยังบ่มีแบบเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรไม่ได้เลย นอกจากเขาข่อยไปเฮ็ดงานหาเงินส่งซอยเรือบ่าวเพชรซอยกันไปผัวเมีย อันนี้สมมติว่าข่อยกับบ่าวเพชรเลิกกันผัวเมียมันบ่แน่บ่นอนเนาะ บางทีอยู่ด้วยกันยี่สิบปีห้าสิบปีมันก็เลิกกัน แต่ถ้าสิเลิกกันก็เลิกซะเถอะตอนนั้นก็จะตายแล้วล่ะพี่น้องคะอายุหลายปานนั้นอยากเลิกก็ตายเลิกมันอยู่นำกันกับสังขารมันก็บ่ให้แล้วพี่น้อง เออ มันบ่ได้มีความอยากกินอยากแบบพิศวาสอิหยังมากมายแล้ว
อื
แต่ว่าทุกวันนี้เราก็อยู่โอเค
ม
คือชีวิตของเฮา
ยังฮักกันอยู่
คือถามว่าหักกันอยู่มันมัน มันมากกว่าความรักน่ะ
อืม
ความรักของหนุ่มสาวนี่เด้อพี่น้อง มันอาจจะรุนแรงเป็นช่วงๆหนึ่งแบบรักกันแบบไปไหนมาไหนด้วยกันไปแบบ แบบตามหึงตามหวงนั่นเขาเรียกความรักความหนุ่มสาวคือข่อยกับบ่าวเพชรนี่เด้อข่อยสิบอกไว้เลย
อา อา
แม้แต่ความหึงนิดนิดหน่อยหน่อยๆกับบ่มี อันนี้เว้าเลยคือว่าข่อย มันอิ่มโตแล้วกับตรงนี้ว่าซั่นซะ
แม่น
เออ คือคนเฮาน่ะถ้ามีคนหักน่ะมันย่อมดี พี่น้องคะเพราะว่าหยังเฮามันเฒ่าแล้ว เออเฮาบ่แม่นว่าหนุ่มสาวคือสมัยตะกี้พอสิมาหวงเนื้อหวงตัวซะกัน
แม่น ชีวิต
คือบ่าวเพชรเนี่ยเจ้าก็จะมาหวงข่อยข่อยก็จะหวงเจ้า
อืม
แต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตบ่ได้หมายถึงว่า
อืม
แบบสิไปนั่งใกล้ผู้ชายคนอื่นคือจังกรณีแบบหมู่พวกมาเล่นน้ำหรือเฮานั่งกินข้าวนำนะเฮานั่งนำกันแบบนี้
ไปหยอกกันกุ๊กกิ๊ง ๆ ก็บ่คือเนาะ
อ่าเว้าหยอกกันหัวนัวหัวม่วนแบบพ่อเขากลับไปได้ผิดกันเลี้ยวกันนะก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อสิมาตามหึงตามหวงแบบนั้นก็บ่แม่นมันบ่ถูกต้อง
อืม
คนเฮามันใหญ่ๆกันแล้วมันโตๆกันแล้ว มันพร้อมที่เปิดใจคุยกันได้เบิดทุกเรื่องแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ด้านที่มันเสียหายเนาะ
อืม
เออโอ้ยคลิปนี้ก็บ่ฮู้ว่ากูเว้าหยังแน่พี่น้องค่ะ ก็ลืมไปเบิดพี่น้อง
เอาเออ <chuckles> เออ
เว้าพื้นผัวเมียนี่แหละเอ้า
เออ
ผัวเมียเว้าพื้นผัวเมียเนาะ
อืม
หัวคอข่อยก็ได้ เออ เพราะฉะนั้นข่อยถึงสิบอกไว้ให้เด้อ คือนางกรณีนางอ้นกับนางกาหน้านี่เท่ากาหน้านี่
อืม
ถ้าเขาคืนดีก็ได้ข่อยก็ยินดี อืม
ถูกต้อง
คืนดันได้ข่อยก็ยินดี
มันเป็น มันเป็นพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว
กาหน้าเขาก็ไม่ใช่ว่าคนจะเลวร้ายอะไร และนางอ้นเขาก็บ่แม่นคนสิเลวร้ายหยังมากมาย เออ คนเรามันก็มีทั้งดีและทั้งชั่ว เด้อ ส่วนกาหน้า เออข่อยก็เบิ่งอยู่ดอกคลิปเพิ่นหักแต่ว่า อันความคิดเขายังเป็นเด็กเกินไป แต่ว่าเขายังมองอนาคต ลูกนะเขาเลี้ยงได้ แต่เลี้ยงยังไงให้มันมีคุณภาพ เออ แต่ว่าข่อยบ่เว้าให้ไผดอกข่อยเลี้ยงลูกข่อยดีกว่าข่อยไปสนใจพออยากเอาลูกพอได้ไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงโลดจ้ะแต่ว่าข่อยก็เลี้ยงลูกข่อยให้ดีที่สุดพี่น้องคะแค่นั้นแหละ เออ ให้มันมีอนาคต เลี้ยงกินหันกินนี่เลี้ยงกินปลาแดกก็เลี้ยงได้ข่อยก็ใหญ่มานอนปลาแดกนอนมาหมักพริกก็คือข่อยบ่มีคุณภาพคือข่อยคู่มือนี่แหละข่อยมีคุณภาพหยังพี่น้องข่อยบ่มีข่อยใหญ่ด้วยตัวเอง อืมใหญ่ด้วยตัวเอง อายุตั้งแต่สิบปีสิบเอ็ดปีข่อยก็ไปรับจ้าง ตอนข่อยเรียนยังเรียนหนังสืออยู่ตอนนั้นข่อยอยู่ปหนึ่งปสองข่อยก็ไปรับจ้างขูดมะพร้าวเลยได้พี่น้อง เออขูดมะพร้าวเมื่ออัน อ่าชั่วโมงหนึ่งได้เทละสองพันกีบสมัยตะกี้อันนี้สองพันกีบพอได้เงินไปโรงเรียนอันนี้นะสิว่าให้ฟัง ตอนข่อยเรียนปหนึ่งปสองก็ข่อยอายุแปดเก้าปีพอได้พี่น้อง อืม อายุหลายแล้วบ่แม่นอายุหน่อยได้ เพราะว่าสมัยตะกี้นะถ้าอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะถ้ามือบ่ถึงหูแบบนี้เขาบ่รับเขาโรงเรียนหั้นนะ
อ๋อ คือว่าแนวนั้นบ่
จักบ่ฮู้คือกัน
สูตรผู้เฒ่าบ่
เออถ้ามือถึงหูแบบนี้จังสิรับถ้าผู้ใดบ่แบบบ่ถึงหูแบบนี้นะเพิ่นบ่รับได้พี่น้องตะกี้นะ
เออ เออ
เป็นอันนั้นก็มันน่ะ อืม
แต่ว่าที่เว้ามานี่คือสมมุติเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่าวเพชรกับน้องมนต์เนาะ
เออ ส่วนเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเมียผัวผัวนี่ขอร้องนะพี่น้องอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะปล่อยเขา
อืม
เออ ปล่อยเขาเถอะอย่าไปยุ่งกับไผคือกันอย่าไปยุ่งบ่เป็นเรื่องของเจ้าของบ่ต้องเสือกบ่ต้องว่าอื้อคนนั้นบ่คนนี้บ่
อืม
อืม ต้องไปยุ่ง
คลิปนี้หลักๆน้องมนต์เราก็อยากเว้าว่า
ข่อยยังบ่ยุ่ง อืม
คันทางคุณเป็นหยังน้องสาวเป็นหยังอย่ามาลงเอยแต่กับบ่าวเพชรหลาย
เออ อย่ามาลงเอยกับบ่าวเพชรแล้วสิมีผัวใหม่หรือเราบ่มีผัวใหม่หรือเขาสิคืนดีกัน
อืม เออ
มันก็เรื่องของเขา
เออ แม
บ่ต้องมาบ่อกว่า
น
ดักปากบันอันนู่นนี่นั่น
ข้อย
ซัวเป็นบ้าดิ
ข้อยว่าบ่แม่นอันว่านั่นดอก อยากเว้าใส่ซื่อซื่อหลัก ๆ เลยน่ะ อยากเว้าใส่ อยากให้เป็นเรื่อง อยากให้เป็นประเด็น อยากให้เราโมโห
เออเว้าใส่ก็ดีคือกันกูก็ได้มีแนวเว้าสู้ๆคือกัน
เออ อืม
เออเพราะซูน่ะมักเสือกเรื่องชาวบ้านบ่แม่นหยังดอก
อืม
เอออย่าไปมองคนอื่นผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกราบใดเขายังทำอะไรไม่ยังไม่ได้ออกนอกลูกนอกทางก็อย่าไปหาเว้าใส่กันคนเฮาน่ะเออถ้ามันดี
อืม อืม อืม
มันก็สิได้เลิกว่าสะผัวคนเฮาเว้าพื้นผัว
อืม
อันนี้บ่ได้เว้าถึงไผเว้าพื้นคนทั่วโลกแต่ละคู่นี่แหละ
อืม
ถ้ามันบ่มีถ้ามันบ่ดีก็เฮาก็หาใหม่เฮาเถื่อมันได้ดีกว่าเก่าเฮาเถื่ออาจจะแย่กว่าเก่าก็ได้การมีผัวน่ะ
อยู่เอาง่าย ๆ อยู่ที่ความพร้อมเนาะ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมก่อน
ข่อยก็บักเปข่อยก็อยากเลิกอยากเลิกบักเปข่อยก็อุ้ยข่อยก็คือบ่ได้เลิกพ่อแม่พี่น้องเขาจักมันเป็นหาหยังถ้าพ่อสิเลิกงามใดก็ มึงบ่ได้ไปจากกูดอกว่าซั่น
<laughs>
<laughs> อืม มึงบ่ได้ไปจากกูดอกว่ะมึงอย่าฝันหวานเด้อพ่อ
อืม อืม
เอาละ
เอา
ค้านเว้า
ครับ
เว้าพื้นผัวผัวเมียเมียผู้ใดสิเข้าใจก็เข้าใจบ่เข้าใจก็แล้วแต่ อย่ามายุ่งกัน
อืม
เอาเป็นว่าข่อยเข้าใจคนในโลกใบนี้สถานการณ์ข่อยมองความเป็นจริงข่อยบ่มองความโกหกและตอแหล
อืม
บ่ไปใส่ร้ายใส่ไฟเขาเป็นอันนั้นเป็นอันนี้อันนี้อันนั้น ต้องเห็นกับตาได้ยินกับหูถึงจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะเกิดเป็นคนอย่าอย่าหูเบา เนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ